นะ เขาเรียกปีกนางฟ้านะเพราะเป็นแบบนี้
ใช่ ไอหยดน้ำนี่แหละทำให้ดูสวยจ้ะ เติม ต่อด้วยหมูยอ
ต่อด้วยหมูยอนะครับ
ยังไม่พอนะหมึก ได้เอามาแค่ตักเอาไว้ก่อน
โอ้ยหมึกไข่นะครับเจ๊หนึ่ง ต้องบอกว่าเมนูเนี้ยเป็น น่าจะเป็นเมนูที่น่าทานที่สุดตั้งแต่ถ่ายมาของวันนี้แล้วอะ เพราะว่ามิกรวมน่าสนใจมากเลย ดูเลยเจ๊หนึ่ง
นี่ก็จะมีแมงกะพรุน
เนี่ย
ปีกนางฟ้านะคะแล้วก็หมึกไข่หมูยอกุ้งสดนะคะยังไม่หมดนะ ยังเหลือไข่ปลาโอ้โห น่าทานมาก
ดูเลยคุณลูกค้า
มีหมึกไข่ healthy มากเลย
อันนี้คิวที่ 15ครับ
ที่ 14ค่ะ
14ใช่ไหมอ๋อ 14แล้ว15
กำลังจะทำ 15 รอแป๊บหนึ่ง
ได้จ้า
ได้ค่ะ เอาอีกเหรอ สดแล้วนะเอาสุกอีกเหรอเมื่อกี้เพิ่มกุ้งสดหรือกุ้งสุก
อ๋ออันนั้นใส่สดไปใช่ไหม
ใช่
อ๋อโอเคได้
เจ๊หนึ่งเขาจดสุกหรือสดมา
ป่าเขาไม่ได้จดเขาเพิ่มเขา
อ๋อ
บอกเราสดไงเราก็เอาสดเลย
ได้ครับ
โอเคกินได้เหมือนกันนะ
โทษทีนะครับ
ได้
ไม่ทันเราแล้ว
กระพริบตาไปหน่อยเดียวเลยไม่ทัน
ใช่
โอ้โหดูดิ น่ากลัวมาก เจ๊หนึ่งเขาเก่งไงเห็นพี่ตำรวจมาสั่งเขาก็เก่งๆความผิดไงไข่แพงไงมีความผิด
เราแพ้หนุ่มเครื่องแบบ ไม่ใช่
<laughs> นี่ไง โอ้โหดูเขาสั่งดิดูดิโอ
ช่ำๆเลย ราบหมึกไข่บวก ไข่ปลาบวกแมงกะพรุนหมูยอกุ้งสด
ไม่ถูกเลย ซองมันเล็กไปป่ะเนี่ย
ออกมาเล็กไปแล้ว
โอ้โห
เรียบร้อยจ้า
เอาสิตำรวจเพชรบุรีจัดโหด
ไปไหนแล้วเนี่ย
ขอบคุณมากนะครับพี่